สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมเที่ยวชมตลาดน้ำสองคลองภายในวัดตลิ่งชันนะคะ ซึ่งเราเดินมาจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ด้านข้างตลอดเส้นทาง การเดินทางในครั้งนี้ เราสามารถเข้ามาได้สองทางโดยลงที่วัดตลิ่งชันเข้ามาภายในตลาดน้ำคลองสอง หรือใครจะแวะเที่ยวชมภายในตลาดน้ำตลิ่งชันและเดินลัดเลาะเข้ามาซึ่งจะมีภาพจิตรจิตรกรรมมากมายเลยค่ะ เรามาในครั้งนี้เรามาได้ทั้งไหว้พระทำบุญจับจ่ายใช้ซื้อของต่างๆ ซึ่งมีทั้งผักผลไม้อาหารการกินครบ และเป็นอาหารผลไม้ของชาวบ้านบริเวณข้างๆมาร่วมจำหน่ายกันนะคะ ผักก็สวยงาม มีกล้วย มีผลไม้ มีอาหารการกินพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ น่ามาเที่ยวชมกันนะคะ มาเที่ยวชมกันค่ะ มาช่วยกันจับจ่ายซื้อของกันค่ะ ซึ่งละมีหลากหลายมุมวันนี้เรามากันสายนิดนึง แม่แม่ค้าพ่อค้าเริ่มจะวายกันแล้ว <laughs> แต่ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมของโขนของต่างๆ ซึ่งสามารถให้เด็กหรืออะไรมานั่งวาดระบายสี ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ถ้าใครมีเวลาเช้าหน่อยก็มานั่งแล้วก็มาระบายสีลงสีสันของหัวโขนอันนี้ได้เลยอะค่ะ มีการสอนให้ด้วยอันนี้ภายในตลาดน้ำซึ่งน่านั่งมากเลย มีอยู่ริมน้ำรับไอเย็นสบายมากเลยค่ะมีจุดเช็คอินที่สวยงามถ่ายรูปตามท่องเที่ยวได้เลยค่ะ